มาที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน อันเป็นเรือนมรณะของท่าน และอยู่ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออยู่ประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะคะ โดยภาพรวมสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ท่านจะผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตอย่างราบรื่นและได้ประโยชน์ค่ะ ท่านมีโชคในเรื่องมรดก การได้รับทรัพย์สินจากผู้อื่น หรือการได้รับเงินก้อนใหญ่ ท่านมีพลังในการฟื้นฟูตนเองจากวิกฤต สามารถลุกขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง ท่านมีความเข้าใจในเรื่องลึกลับและจิตวิญญาณ สัมผัสพลังงานที่มองไม่เห็น การลงทุนระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดี ท่านประสบความสำเร็จในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการประกันชีวิตหรือฌาปนกิจสงเคราะห์ ท่านมีความสามารถในการจัดการสินสมรสอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งท่านมีพัฒนาการทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง อาจหันไปสู่การปฏิบัติธรรมหรือวิปัสสนากรรมฐานค่ะ